สวัสดีครับ วันนี้ก็แวะมา ร้านขายอุปกรณ์อ่าไม่เชิงว่าร้านครับ ร้านของเก่านะครับ เป็น เครื่องซักผ้าเป็นหลัก เครื่องซักผ้าไมโครเวฟนะครับ นี่นะครับไมนิตรอนนะครับ เป็น เป็นนี่เลยเป็นกองเลยนะครับไมโครเวฟ เครื่องซักผ้านะครับ อยากได้ตัวไหน อ่ามาเลือกเอาเลยนะครับ วันนี้ผมก็แวะมาหาตัว ตัวมอเตอร์นะครับ ทีวีก็มีนะครับ อะไรเนี่ยซับเบส ผมเดินให้ดูนะ ก็ ใคร อยาก มา ได้ตัวไหนนะครับ ก็มาเลือกเอานะครับ แล้วก็คิดราคา เนี่ยครับพี่เขามา มาเลือกเอานะครับ เอาตัวดีๆนะครับ ตัว ตัวหนึ่งก็อ่าไม่เกิน หกเจ็ดร้อยนะครับ ทั้งตัวนะครับ หรือว่าจะแยกเป็นชิ้นก็ได้นะครับ อะไร เครื่องซักผ้าอย่างนี้นะครับ พวกแกนพวกอะไรมอเตอร์นะครับ มี มีอยู่หมดนะครับ เดนมอเตอร์อะไรถังโช้ค ก็สวยๆ มีเยอะครับ แต่ว่า มัน ก็เปียกน้ำเนาะช่วงนี้ ซัมซุง ตัวนี้กิโล อ่า ฮิตาชิอะไรหายากๆนะครับ ตู้เย็นก็มีนะครับ พัดลมตู้เย็น ก็เดิน ดีๆนะครับ เศษแก้ว เศษตะปู เศษเหล็ก ทีวีนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ สองถังถังเดียวฝาหน้ามีหมดนะครับ ก็แยกแยกชิ้นได้มาถอดเอา จะอ่า เอาทั้งตัวก็ได้นะครับ เขาขายไม่กี่บาทนะครับ อันนี้ผ่านมาก็โฆษณาให้เขาเนาะ เพียบ ได้ไปกี่ตัวพี่ <laughs> สี่ตัว สี่ตัว เปียกน้ำเนาะช่วงเนี้ย แต่อันนี้อิน ยู พี เอส นะครับ เพียบ อยู่ตรงเลียบทางด่วนพระรามสองนะครับ ซอยสวนแก้วนะครับ ตรงซอยสวนแก้วลอง search ดูนะครับ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ โอเคครับ